ครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย ครับ วันนี้ข่าวดาว สาม เอส ครับ ก็ จะมาติดตั้งพลุดอกไม้ไฟครับ ขออนุญาตนอกหูสักหน่อยนะครับพี่น้องป้องปาย อันนี้ที่ ที่ตั้งอยู่ก็จะเป็นสามนิ้วครับอันนี้ สามนิ้ว นี่ก็สามนิ้วครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตัวสี่นิ้วนะครับฐาน นี่นี่นี่กระบอกใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับสี่นิ้ว นี่ก็จะเป็น เป็นท่อไฟเบอร์นะครับ อันนี้ ใช้ได้หลายปีนะครับอันนี้ท่อนี่ ไม่ต้องห่วง ใช้ได้หลายปี เดี๋ยวเราก็มาตั้งฐานกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น single shot นะครับแล้วก็พลุเค้ก ตัวนี้ ทำทำเป็นระบบไฟฟ้าไว้ นี่ครับ ก็หลายอยู่ครับนี่ single shot นี่ พอได้จุดปีใหม่ครับ แล้วให้ดูทางหน้า นี่ครับ เป็น single shot หนึ่งจุดสองนิ้วครับ อันนี้มีมีแต่เสียงนะครับไม่มีเสียง